สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับตาลกับช่อง Antonio วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาสำรวจทุกมุมมองเกี่ยวกับตลาดอสังหาริมทรัพย์ไทยค่ะ ที่หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมคอนโดที่ต่ำกว่า สาม ล้านบาทถึงเป็นตัวเลือกสุดฮิตสำหรับชาวต่างชาติ แต่ในทางกลับกันค่ะ คนไทยยังต้องมานั่งกลุ้มใจในเรื่องของการซื้อคอนโดนะคะ แต่สำหรับชาวต่างชาติแล้วกลับมองว่านี่คือโอกาสทองทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ค่ะ กดติดตามช่องของเราไว้ Antonio Attorney แล้วเราจะพาคุณไปหาคำตอบพร้อมกันค่ะ ทุกคนสงสัยกันไหมคะว่าทำไมคอนโดที่ราคาต่ำกว่า สาม ล้านบาท ถึงเป็นตัวเลือกสุดฮิตสำหรับชาวต่างชาติ ซึ่งข้อมูลในไตรมาส สาม ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ การซื้อคอนโดไทยค่ะ ในราคาที่ต่ำกว่า สาม ล้านบาท ถูกชาวต่างชาตินะคะ ถือครองกรรมสิทธิ์ถึง ห้าสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่านี่ไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัยค่ะ แต่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับพวกเขาด้วยทำไมชาวต่างชาติถึงต้องเลือกคอนโดในระดับราคานี้ หนึ่ง ความคุ้มค่าในการลงทุน คอนโดในระดับราคาต่ำกว่า สาม ล้านบาท ให้ผลตอบแทนการเช่าหรือ Rental Yield สูง ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าเทียบกับประเทศอื่นในภูมิภาคอย่างเช่นสิงคโปร์หรือว่ามาเลเซียค่ะ การลงทุนที่ไทยถือว่าคุ้มค่ากว่ามาก ลงทุนที่ประเทศไทยให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า แต่ใช้เงินน้อยกว่า สอง ค่ะ การเข้าถึงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องพึ่งสินเชื่อ ข้อดีอีกหนึ่งอย่างของชาวต่างชาติคือสามารถซื้อคอนโดได้ง่ายๆ ด้วยเงินสด ไม่ต้องพึ่งสินเชื่อทางการเงินหรือเงื่อนไขต่างๆเหมือนคนไทย เงินสดพร้อมก็เป็นเจ้าของได้ง่ายๆสาม ค่ะ ความเหมาะสมสำหรับการปล่อยเช่า ไม่ว่าจะเป็นทำเลใจกลางเมืองอย่างกรุงเทพ พัทยาหรือว่าภูเก็ตนะคะ ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์มากสำหรับชาวต่างชาติที่ต้องการเข้ามาพักผ่อนหรือว่าท่องเที่ยวในระยะยาวนะคะ ซึ่งห้องขนาด หนึ่งถึงสอง ห้องนอนค่ะ ก็เหมาะสำหรับการปล่อยเช่าสำหรับคนในพื้นที่หรือต่างชาติด้วยกันเองค่ะ ซื้อไว้ให้เช่าให้ผลตอบแทนในระยะยาวไม่ต้องรอนานมาถึงข้อที่สี่ค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน คอนโดที่ราคาเริ่มต้นแค่ สาม ล้านบาท แต่มาพร้อมฟังก์ชันจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟิตเนส สระว่ายน้ำ ระบบสมาร์ทโฮมต่างๆ และที่สำคัญเลยค่ะ ความปลอดภัย บางคอนโดนะคะ อยู่ใจกลางเมือง ยังติด บี ที เอส หรือว่า เอ็ม อาร์ ที ค่ะ ทำให้การเดินทางสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น จ่ายแค่ สาม ล้าน แต่ให้ความสะดวกสบายเหมือนอยู่โรงแรม ห้า ดาวห้า ค่ะ ราคาที่แข่งขันกันได้ในภูมิภาค เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศสิงคโปร์ มาเลเซีย หรือว่าฮ่องกง ราคาคอนโดเริ่มต้นสูงถึง สิบ ล้านบาท แต่ว่าในประเทศไทยของเราเองเพียงแค่ สาม ล้านบาท ก็ได้ทำเลดีใจกลางเมืองแล้ว สาม ล้านในไทยได้ทำเลใจกลางเมือง แต่สิงคโปร์ได้เพียงแค่ห้องเล็กสุดปลายเมือง สำหรับชาวต่างชาติหรือผู้พัฒนาโครงการควรใช้โอกาสนี้ยังไง ถ้าคุณเป็นชาวต่างชาติที่กำลังมองหาคอนโดในประเทศไทยอยู่ค่ะ ควรมองหาโครงการที่มีศักยภาพ เช่นใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส หรือว่า เอ็ม อาร์ ที ค่ะ เพื่อง่ายต่อการเดินทาง และมองถึงขนาดห้องที่ปล่อยเช่าได้ง่ายๆ อย่างห้องนอน หนึ่งถึงสอง ห้องนอนค่ะ นอกจากนี้การลงทุนในโครงการที่มีชื่อเสียงค่ะ ก็ช่วยการันตีคุณภาพในอนาคตของราคาที่เพิ่มขึ้น ลงทุนถูกที่มีแต่ได้กับได้ สำหรับผู้พัฒนาโครงการค่ะ ต้องบอกว่านี่เป็นโอกาสสำคัญสำหรับผู้พัฒนาโครงการที่ต้องการเพิ่มคอนโดในระดับราคาต่ำกว่า สาม ล้านบาท เพื่อเข้าถึงแคมเปญการตลาดชาวต่างชาติค่ะ อย่างเช่นการสร้างโฆษณาบนโซเชียลมีเดีย ในยุคนี้นะคะสำหรับใครที่เข้าใจชาวต่างชาติก็คว้าตลาดนี้ไปครองสำหรับผู้ที่สนใจลงทุนนะคะ ก็อย่าลืมศึกษาหาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการถือครองอสังหาริมทรัพย์ หรือผลตอบแทนจากทำเลต่างๆก่อนตัดสินใจลงทุนค่ะ ความรู้คือพลังลงทุนด้วยข้อมูลไม่ใช่แค่การคาดเดา มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วค่ะ มาสรุปว่าคอนโดที่ราคาต่ำกว่า สาม ล้านบาท เป็นโอกาสทองหรือกับดักในภาพรวมค่ะ คอนโดราคาต่ำกว่า สาม ล้านบาท เป็นโอกาสทองสำหรับชาวต่างชาติ แต่ว่าเป็นความท้าทายสำหรับคนไทย ความนิยมในคอนโดราคาต่ำกว่า สาม ล้านบาทในหมู่ชาวต่างชาติค่ะ สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยในฐานะจุดหมายปลายทางของการลงทุนที่คุ้มค่า แต่ในขณะเดียวกันคนไทยเราค่ะ ก็ควรตระหนักถึงโอกาสและความท้าทายที่ตลาดนี้นำมาทั้งในแง่การลงทุนและการหาที่อยู่อาศัยคำถามคือคุณจะใช้โอกาสนี้อย่างไร จะลงทุนหรือให้ต่างชาติครองตลาด อนาคตตลาดนี้ขึ้นอยู่กับคุณ จะอยู่เฉยๆ หรือสร้างความเปลี่ยนแปลง ฟังกันจนมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ถ้าชอบคอนเทนต์หรือเนื้อหาดีๆแบบนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา Antonio Attorney แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ